หลังจากนอนยาวมาแล้วนะครับ ตอนนี้มาถึงซาปาแล้วนะครับ อากาศเย็นมาก ตอนนี้ก็หาแท็กซี่นะครับ เพื่อที่จะไปที่พักที่ซาปาการ์เด้นนะครับ
นี่ก็มาถึงซาปาแล้วนะครับ มาถึงแล้วมาที่ หน้าออฟฟิศซาปาเอ็กซ์เพรสตรงนี้ ก็วันที่ 31คุณครูปิ๊กก็ จะมาขึ้นรถบัสที่นี่เหมือนกันครับ โอ้โห หมอก เต็มเลย วันนี้ไม่ท้องฟ้าไม่เคลียร์ ครับเขาผู้โดยสารมาแล้วก็มีแท็กซี่ น่าจะนั่งแท็กซี่กลับไปที่โรงแรมนะครับ พี่ก็จะนั่งแท็กซี่ นี่ไงครับซาปาเอ็กซ์เพรส เดี๋ยวคุณปิ๊กก็จะไป โรงแรมก่อนนะครับ ที่พัก แล้วเดี๋ยวไปถึงซาปาในตัวเมืองซาปาก็ค่อยว่ากัน ใหม่ครับ ตอนนี้ครูปิ๊กนั่งมอเตอร์ไซค์นะครับ นั่งมอเตอร์ไซค์เพื่อที่จะไปโรงแรมจริงครูปิ๊กอยากนั่งแท็กซี่ แต่ว่าอยากลองอากาศที่มันเย็นๆ แล้วที่มันแบบว่าเป็น adventure อะไรอย่างเงี้ยครูปิ๊กก็เลย นั่งมอเตอร์ไซค์นะครับ โอ้โห ดูเสียงแตรหวาดเสียวมากเลย สวยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวคุณปิ๊กก็ต้องมามันความจริงไม่ไกลนะครับ ไม่ไกลที่โรงแรมที่คุณปิ๊กพักอยู่เป็นซาปาการ์เด้นโฮเทล ตรงนี้เดี๋ยวคุณปิ๊กจะมานะครับเย็นนี้ ก็สวยอยู่นะครับมัน adventure ดี ก็มาถึงที่พักแล้วนะครับซาปาการ์เด้นโฮเทลนะครับ เมื่อกี้ครูปิ๊กขึ้นมาทางนี้ นั่ง มอเตอร์ไซค์มานะครับโอ้โหหวาดเสียวมากเลย adventure ดี ความจริงเวลาเราเดินมาก็ได้นะครับ แต่ระยะทางไม่ไกล อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้าที่พักนะครับ ครูปิ๊กก็เข้ามาแล้วเดินมาเดี๋ยวครูปิ๊กไปเช็คอินนะครับ จองที่นี่ไว้นะครับก็น่าอยู่ดีนะครับ ก็สวยอยู่เดี๋ยวครูปิ๊กจะเดินเข้าไปข้างในไปเช็คอินก่อนนะครับ อากาศหนาวมากเลย เย็นมากเลย ไงเจอกันนะครับ
ดูห้องพักที่ซาปานะครับครูปิ๊กมาอยู่ที่นี่แค่2 คืนก็ไม่ต้องเอาอะไรมากนะครับครูปิ๊กก็ มาแค่ก็เรามาอาศัยนอนเฉยๆเนาะเพราะว่าจากนั้นเราก็ตะลุยซาปาตะลุยแฟนซีปันตลอดทั้ง2 วันนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากพอเข้ามาแต่ว่าที่พักโอเคเลยนะครับ อันเนี้ย มีคุกกี้ให้มีน้ำดื่มให้ สะอาดแต่ว่าไม่ค่อยใหม่เท่าไหร่แต่ก็โอเคนะครับ อันเนี้ยมีชากาแฟให้ ตู้นิรภัยก็มีนะครับมุมโน้น
นี่เป็นเตียงครูปิ๊กมาพักที่นี่2 คืน มาอยู่ที่ซาปา อากาศข้างนอกเหรอครับ หนาวมากเลย หมอกลงจัดมาก เดี๋ยวครูปิ๊กก็ จะตะเวนแล้วนะครับ จะตะลุยละซาปา เดี๋ยวไปซันพลาซ่าก่อนนะครับ ไปดูตั๋วก่อน ความจริงให้ที่นี่จองให้ก็ได้นะครับ แต่ครูปิ๊กอยากไปดูเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินบริเวณทะเลสาบนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวครูปิ๊กจะโชว์ เมืองซาปา ให้ดูอีกทีนะครับ
ก็เข้าที่พักเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่ามกลางความหนาวเหน็บนะครับ หมอกลงจัดมาก แต่ก็ไม่หวั่นนะครับ เดี๋ยวจะตะลุยซาปาก่อนนะครับ
อันนี้ถ่ายจากบริเวณที่พักนะครับ ตรงนี้ตรงที่จะทานอาหารเช้าเป็นร้านอาหาร โอ้โห หมอกลงหนามากเลยปกคลุม ควันออกปากเลยนะครับ แต่บรรยากาศดีมากครับ เสื้อนี่ต้องหนาอย่างเดียวนะครับ เนี่ยครับครูปิ๊กก็จะเดินออกไป ด้านนอกเพื่อที่จะไปรอบทะเลสาบ แล้วก็ยังไป ซันพลาซ่าก่อนนะครับ แล้วก็จะไปหาอะไรทานหน่อยตาไว้ แต่ว่า เดี๋ยวดูก่อนว่าไปที่ไหนได้บ้าง เพราะว่าอากาศหนาวมากเลย ก็กลับมาตายรังเดิมก็คือมาทานที่โรงแรมนะเพราะว่าอากาศข้างนอกเย็นมากคือ มัน ในรัศมีประมาณ 5 เมตรนี่เรามองไม่เห็นอะไรแล้วครูปิ๊กก็มันประมาณ 6 โมงนะครับ ก็มันมืดแล้วอ่ะครูปิ๊กก็ไม่อยากจะเดินไปไหนไกล ก็คือความจริงร้านอาหารแถวนี้ก็เยอะมากนะครับ ก็เลยมาทานที่นี่ดีกว่าร้อนๆนะครับ นี่เป็นเฝอเนื้อนะครับ แล้วก็มีเครื่องเคียงเนาะมีพริกมะนาวหนึ่งซี่ครูปิ๊กบีบมะนาวใส่หมดละเดี๋ยวจะใส่พริกไปด้วย แล้วก็เอาผักเข้าไปลวกเลยนะครับ เป็นเฝอเนื้อนะครับ ขอตัวทานก่อนนะครับ
ก็ผ่านไปแล้ว1วันนะครับสำหรับวันที่เราเดินทางมาถึงท่ามกลางอากาศหนาวเย็นนะครับ ก็พรุ่งนี้เจอกันนะครับ